ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจนมุมเกมเปลี่ยนไทยพร้อมสูงสุด สิบเจ็ด ชาติครับพร้อมที่จะลากคอฮุนเซนดิ่งเหวซึ่งก็มีอัปเดตกันหลายเรื่องราวจริงๆนะครับยังรวมไปถึงในส่วนของแนวหน้าหรือว่าหน้าแนวในชายแดนนั้นเนี่ยยังระอุไม่เลิกนะครับไทยเราก็มีการไล่ต่อเขมรหนีกระเจิงพร้อมกับยังมีภาพและก็คลิปออกมากับการปะทะคารมที่เกือบจะยิงกันกับทหารเขมรแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนนะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคลิปออกมาถี่เหลือเกินไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ด่านเขมรนั้นเป็นคนถ่ายหรือว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนถ่ายโดยล้วนแล้วส่วนใหญ่ครับก็เป็นคลิปการประจันหน้ากันการเจรจากันและเรียกว่าจะเป็นฝั่งเขมรมากกว่ามีการถ่ายเอาไว้นะครับทั้งการเรียกฝั่งไทยเรามาคุยแต่ไทยเราก็ไม่ได้มีการคุยแต่อย่างใดซึ่งคลิปล่าสุดที่ปรากฏออกมานะครับก็เป็นคลิปที่ทหารพรานของเราเนี่ยพยายามผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่นะครับแต่ว่าเขมรก็ไม่ยอมออกเลยคลิปดังกล่าวครับถูกถ่ายที่บริเวณช่องอานม้าแล้วดูจากท่าทางสังเกตมือของทหารเขมรดีๆนะครับจะเป็นกำระเบิดอยู่ซึ่งดูแล้วเนี่ยความอึดอัดใจของทหารแนวหน้าก็อาจจะมีเยอะจริงๆโดยมีการปะทะคารมกันหลายต่อหลายช็อตเลยครับเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปผมจะแนบให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มๆแต่ก็มีอัปเดตล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับรายงานเพิ่มเติมออกมาว่านับถือหัวใจของทหารไทยเรานะที่ยอมที่จะแลกชีวิตเลยเพื่อที่จะรักษาแผ่นดินไทยซึ่งจากการตรวจสอบคลิปดังกล่าวนะครับพบว่าเป็นคลิปตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนการปะทะกันหนึ่งวันนะครับที่ทหารไทยเราเนี่ยเผชิญหน้ากับทหารเขมรในพื้นที่ช่องอันมาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็มีคำคำหนึ่งครับที่ฝั่งไทยเราบอกกับเขมรไปว่ามาสละชีพด้วยกันหรือว่ามาตายด้วยกันเลยพร้อมกับบอกให้เขมรนั้นถอยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเป็นเขตแดนของไทยเราแต่เขมรเนี่ยดูเหมือนจะฮึดฮัดไม่ยอมถอยในช่วงนั้นแต่กลับรุกคืบเข้ามาในพื้นที่นะครับจนเกิดการเผชิญหน้าเรียกว่าเป็นภาพที่ระทึกพอสมควรเลยกับทหารเขมรห้าคนที่ดึงกลับเข้ามากำระเบิดเนี่ยบริเวณแนวเขตแดนไทยเราเลยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตจากทัพบกเองนะครับที่ตรวจสอบคลิปแล้วว่าเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ห้วงก่อนการปะทะกันหนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสามกรกฎาคมแต่ทั้งฝั่งของเขมรเองนะครับพอผมไปไล่ดูเช็คข่าวของฝั่งเขมรแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรนั้นเอามาโยงเป็นคลิปใหม่แล้วก็บอกว่าทหารเขมรที่ประจันหน้ากับไทยนั้นเป็นฮีโร่ซึ่งตอนนี้ก็เปิดรับบริจาคกันแบบระนาวเลยนะครับได้เงินกันไปน่าจะชุบตัวได้กับทหารเขมรรายนี้มีดังภาพแล้วก็คลิปออกมาครับเขมรก็ ยังยืนยันว่าเป็นคลิปใหม่นะเขาเหมือนจะเอามารีรันอีกครั้งหนึ่งซึ่งไทยเราก็ยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าเขมรก็ยืนยันว่าเป็นคลิปใหม่แต่ก็คงต้องเชื่อในฝั่งไทยเราแหละครับที่กองทัพบกออกมายืนยันเองว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นคลิปตั้งแต่ห่วงก่อนปะทะกันหนึ่งวันแล้วมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะครับคลิปใหม่ๆที่อัปเดตออกมาเนี่ยที่เพิ่งลงกัน หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาก็เข้าใจทหารไทยในแนวหน้าเลยนะครับที่ต้องเจอกับเพื่อนบ้านแบบเขมรที่ไม่มีความจริงใจต่อกันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่เขมรบอกว่าอยากจะคุยกับไทยเราแบบสันติภาพแต่ว่าทหารไทยเราเนี่ยก็ย้อนแย้งกลับไปซัดกลับไปเลยนะครับบอกว่าสันติภาพมันจบลงตั้งแต่ทหารไทยเราเสียขาไปแล้วก็ถือว่าปวดหัวกับเขมรจริงๆที่รุกเข้ามาตีมึนนะครับโดยทหารไทยเราบอกให้ถอยไปก็ยังไม่ยอมนะยังยืนอยู่ตรงนั้นกว่าจะถอยเนี่ยต้องใช้เวลาเลยครับฝ่ายทหารเขมรครับพยายามที่จะเข้ามาประชิดอ้างว่าจะขอพูดคุยแต่ฝั่งไทยเราก็หวั่นเหมือนกันว่าเป็นแผนลวงนะอาจจะเป็นการเช็คฐานที่ตั้งเพราะมีฐานเขมรอีกคนเนี่ยคอยส่องกล้องดูอยู่ถ่ายคลิปดูอยู่จึงไม่คุยแล้วก็บอกให้เขมรกลับไปถอยออกไปและก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เขมรบอกว่าสันติเพียบนะครับเนื่องจากพูดไม่ชัดแล้วไทยเราก็ตอบลั่นไปเลยครับว่าสันติภาพเนี่ยมันจบลงไปตั้งแต่เราเนี่ยสูญเสียขาที่เจ็ดไปแล้วจะพูดอะไรเยอะแยะออกไปสักทีหนึ่งอันนี้เป็นฝั่งเขมรนะครับที่ออกมายั่วยุไทยเราแล้วไม่ได้มีเพียงแค่คลิปเดียวนะครับยังมีคลิปที่ยั่วยุไทยเราแต่เช้าเลยเรียกไทยออกมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไทยเราก็ไม่ได้ออกมาพบเจอนะกลัวว่าเขมรเนี่ยจะวางระเบิดล่อให้เราไปเหยียบซึ่งก็ต้องระวังตัวกันแบบนี้นะครับเพราะเขมรเชื่อใจไม่ได้อยู่แล้วกับบริเวณแนวชายแดนตอนนี้เนี่ยจะมีการปล่อยคลิปออกมาถี่มากนะครับโดยเฉพาะฝั่งของเขมรเนี่ยปล่อยออกมาเหมือนตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนจะให้เรื่องมันแดงขึ้นแล้วก็อยากจะเปิดปะทะไทยเราอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เนี่ยก็คงไม่ทราบกันแต่ที่แน่ๆการเปิดคลิปออกมาแล้วเนี่ยเหมือนกระแสนิยมเขมรเนี่ยมันจะดีขึ้นมากับในชาติของเขาเองพอดูจากการเปิดรับบริจาคแล้วเนี่ยก็ได้ไปหลายตังค์เหมือนกันซึ่งอัปเดตล่าสุดจากทางฟากฝั่งไทยเรากันบ้างนะครับก็เรียกว่าเราจัดหนักจัดเต็มทันทีเลยโดยกลาโหมของไทยเราครับมีการพูดคุยกับผบ.เหล่าทัพและก็สั่งเตรียมความพร้อมสูงสุดรับมือเหตุลุกล้ำอธิปไตยและก็เร่งรำระบบต่อต้านโดรนทันทีโอ้โหอันนี้เป็นบิ๊กเล็กเลยครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้ลงรายละเอียดให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดและก็ให้เราเนี่ยมีความพร้อมสูงสุดในการรับมือกับเขมรเองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับพร้อมกับยังเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดพัฒนาพื้นที่ชายแดนเนี่ยและก็เพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านโดรนรวมไปถึงสนับสนุน เอ โอ ที ด้วยอันนี้คือเป็นแนวทางของไทยเราเลยนะครับสั่งเตรียมความพร้อมสูงสุดกันแล้วและจะเร่งทำระบบต่อต้านโดรนด้วยเพราะไม่รู้เลยว่าตอนนี้เขมรเตรียมการอะไรไว้แล้วที่แน่ๆเนี่ยเขาเตรียมการโดรนไว้อยู่แล้วนะครับแล้วโดรนที่เขมรนำมาเนี่ยเป็นโดรนอันตรายจริงๆซึ่งถามว่าเราต้องกลัวไหมเราต้องระวังผมเชื่อว่าพี่น้องทหารในแนวหน้าเนี่ยก็พร้อมที่จะประจันหน้ากับเขมรกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกเรื่องนึงนะครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้าง ล่าสุดเลยครับมีการประชุมยาวนานกว่าเจ็ดชั่วโมงกับการปักปันปักหลักเขตแดนและเขมรเองก็ยอมทำตามข้อตกลงปักหมุดเขตแดนชั่วคราวบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับในหลักหมุดที่สี่สิบสองซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการแล้วนะครับใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยก็คงต้องมาลุ้นกันโดยไทยเราก็ยื่นคำขาดไปเลยครับว่าจะต้องลากให้มันชัดเจนขึ้นนะเพื่อที่จะผลักดันการครอบครองแบ่งเป็นสามช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นหลักเขตสี่สิบสองถึงสี่สิบสามนะครับช่วงที่สองก็จะเป็นหลักเขตสี่สิบสามถึงสี่สิบหกครับและก็ช่วงที่สามจะเป็นหลักเขตสี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดโดยจะเริ่มที่หลักเขตสี่สิบสองก่อนนะครับจะบินโดรนเพื่อถ่ายภาพทางอากาศและก็กำหนดพิกัดกันร่วมกันปักหมุดเขตแดนในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับทัพบกของเราเนี่ยยังมีการนำทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนพร้อมกับการปราบปรามสแกมเมอร์การเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปักหลักเขตแดนชั่วคราวย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดชาติที่เราเนี่ยดึงมาดูทุ่นระเบิดของเขมรได้คือถือว่าเยอะมากนะครับกับสิบเจ็ดชาติที่เขาสนใจขนาดนี้ซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนนะครับทั้งผู้ช่วยทูตทหารสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นบรูไนเมียนมาอินโดหรือแม้แต่อิตาลีเนี่ยก็เดินทางลงพื้นที่ดังกล่าวด้วยในจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของฝั่งไทยเราทางการเก็บกู้ทุ่นการบริหารจัดการพื้นที่และก็การปราบปรามสแกมเมอร์ซึ่งไฮไลท์ข้อมูลสำคัญเลยที่เราจะชี้แจงต่อคณะทูตทั้งหมดสิบเจ็ดชาติยี่สิบคนเนี่ยเป็นเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์นะครับรวมถึงเรื่องของการปิดด่านโดยได้มีการติดตั้งลวดหนามป้องกันการลักลอบข้ามพรมแดนในพื้นที่เสี่ยงเช่นบริเวณตำบลป่าไร่ตำบลท่าข้ามนะครับหรือว่าตามแนวคลองลึกคลองพรมโหดระยะทางทั้งหมดเนี่ย สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับรวมถึงจุดเสี่ยงอื่นๆด้วยอีก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนของเขมรเองแบบผิดกฎหมายและนอกจากนี้ครับเราเองก็จะนำคณะทูตทหารทั้งหมดสิบเจ็ดชาติเนี่ยเข้ามาสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วด้วยซึ่งเป็นพื้นที่อ่อนไหวและและก็เป็นเขตที่จะปักหมุดชั่วคราวด้วยอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการแบบเดินหน้าทันทีเลยนะครับการที่นำคณะทูตออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขมรเองครับไม่กล้าเล่นตุกติกและก็ไม่กล้าออกนอกกรอบออกนอกเกมซึ่งเราเนี่ยกดเขมรอยู่หมัดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่าทางสหรัฐก็ย้ำมาและให้ดำเนินการเร่งด่วนด้วยเราก็เข้าทางทันทีนะครับก็เลยบีบเขมรไปอีกชั้นหนึ่งแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เขมรเองก็ยังผวาไม่หยุดโดยเฉพาะในเขตแดนทางทะเลครับที่ล่าสุดนั้นฮุนเซนกับ